สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็รู้สึกว่าอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนแล้วนะครับ ก็อาจจะมีฝนตกปะปายมานะครับ เป็นจังหวะนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ สถานการณ์นะครับของโควิด สิบเก้า ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ ที่สำคัญนะ การ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ วันนี้อาจารย์มีเวลาว่างจากการที่ตรวจดวงชะตาเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายอาจารย์ก็จะมาบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คราวนี้ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลไว้สักสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ ในส่วนของท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีตัวเองหรือยังไม่ชัวร์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราแอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีข้อความมีรูปอะไรเด้งขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าต้องการนะครับ อยากทราบลัคนาราศีตัวเองพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด อันนี้จำเป็นมากนะครับ ถ้าไม่มีอย่างไรก็ไปเช็คมาก่อนให้เรียบร้อยจากสูติบัตร หรือไม่ก็ไปเช็คข้อมูลจากเขตหรืออำเภอใกล้บ้านนะครับ สี่ ก็คือจังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบทั้งสี่ข้อนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับทันทีเลยนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่จะได้นะครับนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปเช็คพื้นดวงชะตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ดี หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ จะได้เอาลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ ไปเช็คจะได้รู้ข้อมูลนะครับ การพยากรณ์แบบภาพรวมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อสองนะครับ ที่อาจารย์จะฝากไว้ก็คือ ถ้าใครสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เอาเข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ก็คือที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ ถามว่าเหตุผลทำไมต้องเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดสักครั้งหนึ่งนะครับ เหตุผลก็คือว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ถ้าเรายังไม่รู้ข้อมูลนะครับของพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ พอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีดาวใหญ่นะครับถึงสามดวงนะครับที่จะยกย้ายราศีนะครับ ถ้าเราได้รับฟังข่าวสารและเราไม่รู้พื้นดวงชะตาเราเนี่ย เราก็จะเขาเรียกว่าเป็นกังวลหรือว่าตื่น เต้นหรือว่าก็ตื่นตระหนกมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ข้อมูลนะครับว่าโอเคพื้นชะตาเราเป็นแบบนี้ พอดาวยกย้ายมาจะเกิดอะไรขึ้น เช่นนะครับ ดาวดวงแรกเลยที่จะทำการยกย้ายนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คือดาวราหูนะครับ ดาวราหูจะ เริ่มนะครับโคจรนะครับเข้าสู่นะครับราศีเมษนะครับ ช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็พอมาสักประมาณเดือนเมษายนนะครับ เว้นมาอีกเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณวันที่ แปด เมษายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดาวพฤหัสบดีก็จะยกย้ายนะครับ เข้าสู่ราศีมีนนะครับ พอช่วงกลางปีนะครับวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ดาวมฤตยูนะครับก็จะโคจรนะครับยกย้ายเข้าสู่นะครับ ราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีดาวใหญ่ถึงสามดวงถ้าเราไม่รู้พื้นดวงชะตาเราอย่างละเอียดนะครับเราก็คงจะเป็นกังวลไม่มากก็น้อยนะครับหรืออาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดทำให้เราวิตกกังวลนะครับไปในเรื่องที่มันไม่จำเป็นนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาเช็คพื้นดวงชะตากับทางอาจารย์ได้นะครับอันนี้อย่างที่จะบอกไปนะครับอันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงนะครับก็ใช้เวลาไม่เกินห้าสิบนาทีครับ ข้อที่สามนะครับข้อสุดท้ายนะครับใครที่สนใจนะครับที่จะตรวจดวงชะตาแบบละเอียดนะครับแบบ วี ไอ พี นะครับล่วงหน้านะครับสำหรับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้จริงๆอาจารย์เปิดรับสมัครตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงยี่สิบสองตุลาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้หรืออยากจะรู้ข้อมูลว่าโอเครายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างก็สามารถนะครับเข้ามาดูที่อาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับใน อี พี ที่สิบสองนะครับด้านหน้าเลยนะครับจะมีอยู่นะครับก็ดูข้อมูลตรงนั้นให้เข้าใจนะครับถ้าติดขัดหรือสงสัยอะไรก็สามารถแอดไลน์ Official Account นะครับมาถามอาจารย์ได้โดยตรงนะครับ ก็ฝากข้อมูลไว้สามเรื่องนะครับคราวนี้กลับมาในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะครับคราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนการงานเองก็คือดาวพุธด้วยเช่นเดียวกันนะครับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับตั้งแต่สิบสองมกราคมจนถึงเก้ากุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับตั้งแต่ช่วงสิบกุมภาพันธ์ไปจนถึงหนึ่งมีนาคมนะครับกรรมพันธุก็ถือว่าในช่วงเวลานี้การงานก็ยังถือว่ายังไปต่อได้ไม่ได้มีปัญหาหรือติดขัดอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่า ในมุมรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยอาจจะต้องเช็คจากพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดอีกทีนะครับแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ยการงานในช่วงเวลานี้ไปต่อได้ชัดเจนนะครับแต่ตั้งแต่สิบกุมภาพันธ์จนถึงหนึ่งมีนาคมเนี่ยกรรมปุตตะเนี่ย ในช่วงเวลานี้การงานน่ะถ้ามุดมีงานหรือมีอะไรเข้ามาเป็นจ็อบเล็กๆจ็อบสั้นๆหรือมีโปรเจกต์โครงการอะไรนะครับเข้ามาก็ถือขอให้นะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับทำแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับอย่าเพิ่งเลือกงานหรืออะไรยังไงนะครับเพราะว่าอาจารย์มองว่ามันเป็นมุมที่ดีที่ยังมีงานเข้ามามีอะไรเข้ามาแล้วก็ keep connection ไว้นะครับแล้วก็ลุยงานให้เต็มที่นะครับอดใจรออีกนิดเดียวนะครับเพราะว่าวันที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยรออีกแค่เดือนสองเดือนเองมีเฮแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับสู้แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับมีอะไรเข้ามาพอทำได้หยิบจับได้ก็ทำแล้วก็ลุยให้เต็มที่ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ก็โคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงตั้งแต่สิบเก้ามกราคมไปจนถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับกระดุมพระปุตตะตั้งแต่ช่วงยี่สิบสองกุมภาพันธ์ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยในช่วง ต้นเดือนนะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ดี ถ้าจะมีสิ่งที่ต้องใช้จ่ายอะไรก็คงจะเกี่ยวกับครอบครัวหรือเกี่ยวกับนะก็ไปสัมพันธ์กับเรือนพันธุนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจน คราวนี้จะมีผลมากผลน้อย หรือจะต้องจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ยมากหรือน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับ อันนี้ชัดเจนมากนะครับ พอในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปแล้วก็ดุมพระปุตตะนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าถ้าชาวลัคนาราศีกันนะครับ จะทำการลงทุนอะไรนะช่วงเวลานี้อาจารย์มองว่าก็ขอให้เลื่อนไปก่อนนะครับ หรือไม่ก็ประคับประคองตรงนี้ไปรออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นจริงๆครับ ถ้าอยากรู้ว่าอีกไม่นานหรืออย่างไรก็อย่าลืมนะติดตามชมนะครับคลิปของอาจารย์ในคลิปต่อๆไปนะครับของชาวลัคนาราศีกันด้วยนะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของคู่ครองความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในมุมที่ ไม่ดีในพื้นดวงชะตานะครับ ก็อยู่ในเรือนภพอรินะครับของพื้นดวงชะตาครับ ปัตตนิอรินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้ปัญหามากน้อยหรือความรักคู่ครองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะช่วงเวลานี้นะครับ ก็ต้องใช้สติให้มากนะครับในช่วงเวลานี้ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเรามองผ่านไปเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคมแล้วนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยิงยาวมาจนถึง step แรกก็คือมาถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะพักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมาเริ่มอีกทีนะครับ ตอนช่วง ช่วงวันที่ แปด นะครับ พฤศจิกายนนะครับ ยิงยาวมาจนถึง เจ็ด เมษายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้น วันนี้วันที่อาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยของเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นมีนาเมษาอีกเดือนกว่าๆเองนะครับ ในเรื่องของคู่ครองความรักก็จะถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ราบรื่นมากขึ้นนะครับ อดใจอีกนิดเดียวชาวลัคนาราศีกัน เพราะอาจารย์มองว่า มันเป็นอย่างเงี้ยมาพักใหญ่แล้ว จนมาจะถึงช่วงสุดท้ายและอาจารย์มั่นใจว่ายังไงก็แล้วแต่คือ ก็ถือว่าไม่เหนือบาปกว่าแรงหรือไม่เกินกำลังของชาวลัคนาราศีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้สู้แล้วก็ลุยเรื่องงานให้เต็มที่นะครับ ที่สำคัญนะครับ เรื่องการเงินก็บริหารจัดการให้ดีๆนะช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้อีกมุมนึงนะครับ ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องว่า สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะมีผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีกันบ้างนะครับ ถ้ามามองในมุมในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่า ยังเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ายัง control ได้ไม่ได้มีช่วงเวลาอะไรที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้เท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่า เราอย่าเพิ่งไปเขาเรียกว่าไปทำอะไรให้มากหรือไปก่อศัตรูหรือไปอยู่ใกล้คนที่เขามีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ดีหรือเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับที่เขามีปัญหาอะไรอยู่นะครับ เลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะปลอดภัยปลอดโปร่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันทุกคนนะครับ ที่สำคัญนะครับ สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังนะช่วงเวลานี้นะครับ ก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหตุผลก็คือว่า ดาวราหูเองนะครับ ดาวเจ้าเรือนอริเองก็โคจรไปอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับ จริงๆพักใหญ่แล้วจะเหลือเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองเพราะวันนี้วันที่อาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าในของเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวราหูก็จะยกย้ายนะครับในวันที่สามสิบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามสิบมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณเดือน เดือนนึงเองครับเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยแล้วก็อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์สู้ๆนะครับแล้วก็อดทนอีกนิดเดียวนะครับมันมีเกณฑ์มีมุมที่ดีนะครับรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับใครที่ท้อแท้ใครที่ทุกข์ใจนะครับในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้มันไม่ค่อยดีเลยถูกต้องครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยที่ผ่านมาไม่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกันย์ต้องประคับประคองตัวเองนะครับให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับแล้วพอจังหวะที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายเมื่อไหร่นะครับช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆคนนะครับในภาพรวมนะครับ สิ่งที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับว่าจะดีมากดีน้อยอย่างไรนะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกไปขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมครับเพราะว่าปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยจะมีดาวยกย้ายอย่างที่อาจารย์บอกนะครับก็คือถึงสามดวงไม่ว่าจะเป็นดาวราหูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวมฤตยูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้พื้นดวงชะตาเราอย่างละเอียดอย่างน้อยนะครับมันก็เป็นขวัญและกำลังใจสำหรับตัวเรานะครับแล้วก็ เตรียมวางแผนให้ดีเพราะว่า วันที่อาจารย์พยากรณ์นี้นะครับก็ยังถือว่ายังมีเวลานะครับกว่าจะถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยยังมีเวลาอีกตั้งห้าเดือนกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับลุกขึ้นมาสู้ให้เต็มที่นะครับ อีกอย่างนะครับวันนี้วันที่จะบันทึกรายการนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเพราะดาวประจำตัวก็โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับ ได้ตำแหน่งเกษตรและก็มหาอุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ทุกข์ ใจนะครับหรือมีปัญหาตั้งแต่ช่วงสองกรกฎาคมนะครับที่ผ่านมานะครับของปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ถือว่าเหนื่อยมามากพอแล้วท้อแท้ลุยช่วงเวลานี้เราต้องลุยนะครับเลิกป่วยใจแล้วก็ลุยเต็มที่นะครับอาจารย์มองว่ายังไงก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆคนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ทุกๆคนนะครับ ที่สำคัญต้องไม่ประมาทนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหยกยารักษาหรืออาหารเสริมหรือแม้แต่ข้อมูลข่าวสารที่ใช้ในการติดต่อถ้าช่วงที่เราเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ในทุกสถานการณ์ก็จะถือว่าเราดำรงตนด้วยความไม่ประมาทนะครับแล้วก็มีสติพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์สู้ๆนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่คาดหวังและสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ